สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะ เราก็มาออกกำลังกายกันอีกตามระเบียบของเราคือ ออกกำลังกายวันศุกร์ทุกวันศุกร์นะคะเพื่อให้ร่างกายของเราได้แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเพราะช่วงนี้โรคกำลังระบาดอยู่เยอะใช่ไหมคะเอาวันนี้ก่อนที่เราจะมาออกกายบริหารกันนะคะคุณครูก็จะมี เพลงประกอบจังหวะมาให้นักเรียนได้ร้องและก็ทำท่าไปก่อนนะคะเอาเพลง คือเพลงเมฆนะคะเอาเรามาร้องกันเลยค่ะ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ตัวฉันเกิดจากไอน้ำน้อยที่ลอยล่องบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยมาลอยไป ลอยไปลอยมา อ้าวเรามาจบกันแล้วนะคะกับเพลงฉันคือเมฆนะคะเอาต่อไปเราก็จะมา ฝึกกายบริหารกันนะคะวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนได้ฝึกกายบริหารท่าที่ง่ายๆของเราก่อนสบายๆนะคะเป็นการ ผ่อนคลายไปในตัวด้วยค่ะเอาเรามาเริ่มท่าที่หนึ่งกันเลยนะคะคือท่า เอ่อสะบัดข้อมือนะคะ ทำทั้งหมดสิบครั้งค่ะเอาละเริ่มเลยนะคะเอาหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอาต่อไป ต่อไปต่อไปนะคะเอามือเท้าใส่เอวค่ะหมุนเอวนะคะเอาหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบเอาต่อไปนะคะ หมุนหมุนไปแล้วหมุนกลับค่ะเอาหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอาต่อไปนะคะท่าต่อไปคือ เอา กางขาหน่อยๆค่ะแล้วก็ หมุนไหล่ค่ะเอา หมุนหมุน หมุนเข้าก่อนนะคะสิบครั้งเอาหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอาหมุนออกนะคะหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบเอาต่อไปยืนตัวตรงๆค่ะแล้วก็เงยหน้านะคะแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาต่อไปก้มลงค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่า คราวนี้เราก็ มามาท่อนล่างมั่งก็ได้ค่ะเอา เตะขาไปข้างหน้านะคะสิบครั้งค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าเสร็จแล้วเราก็หมุนตั้งตัวค่ะเอาหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบอ้าวเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้คุณครูก็มีท่าฝึกกายบริหารให้นักเรียนง่ายๆ